ราศีกรกฎ 5 เรื่องดีๆ ดวงครึ่งหลังพฤศจิกายน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นดวงดาวนะคะครึ่งหลังพฤศจิกายนก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงดาวไปรวมตัวกันอยู่ที่ภพเรือนถัดไป สำหรับชาวกรกฎไปรวมอยู่ในภพเรือนปุตตนะนะคะณจุดนี้เล็งกับดาวมฤตยูถึง3ดวงค่ะสำหรับดาวกรกฎชาวกรกฎนะคะจะมีความพลิกกับทางนางด้านดวงดาวอย่างไร ไปอัปเดตกันได้เลยค่ะข้อแรกนะคะช่วงนี้จะมีดาวไปรวมตัวอยู่ในภพปุตตะหลายดวงนะคะเป็นทั้งดาวการเงินดาวลาภผลดาวการงานเรียกว่าเขาไปชุมนุมกันอยู่ในภพเรือนนี้นะคะส่งผลในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของสิ่งของที่เป็นนอกกรอบนะคะไม่ว่าจะเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์เกิดพลังงานในเชิงการลงทุนอย่างชัดเจนค่ะเพราะว่าภพเรือนนี้นะคะก็คือการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปเชิงการงานได้ นอกจากนี้อาจจะเป็นจังหวะการลงทุนสิ่งใหม่ในเรื่องของการงานก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเรื่องบุตรหลานบริวารกำลังมีช่องทางทางไอเดียหาเงินเพิ่มนะคะหรือเป็นช่วงที่ก่อเกิดความสร้างตัวบางอย่างเกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะคะการงานของชาวกรกฎก็คือดาวอังคารเป็นเกษตรในภพเรือนนี้ค่ะ ทำให้ในช่วงนี้การงานของชาวกรกฎเกิดความสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะมีภารกิจที่รับผิดชอบส่งเสียเลี้ยงดูประจำนะคะหรือแม้แต่การงานมีความเสถียรมั่นคงกับอะไรบางอย่างนะคะเช่น งานรายเดือนนะคะ งานประจำที่ดีขึ้น หรือแม้แต่การงานที่มีความสม่ำเสมอในเชิงความเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ เป็นจังหวะที่เป็นผู้นำในการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ก่อเกิดรายได้แปลกๆนะคะ มีการริเริ่มเชิงการงานตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นความหวังใหม่ๆของชาวกรกฎด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ทำให้การเงินของชาวกรกฎขึ้น เพราะที่ผ่านมาการเงินมีตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนักนะคะทำให้เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่รายจ่ายเยอะลงทุนไม่งอกเงยนะคะ หลังวันที่ 17 ไปนะคะ ก็จะมีโชคทางการเงินดีขึ้น โดยเฉพาะมาจากในเรื่องของการงานนะคะ การลงทุนริเริ่มสิ่งใหม่ มีโชคแปลกๆเกิดขึ้น จากการประมูลแย่งชิงแข่งขัน ชาวกรกฎนะคะ การเงินจะดีขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม มักจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องราวของความหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มสิ่งใหม่ มีจังหวะการลงทุนเพิ่มเติม หรือว่าเป็นจังหวะการสร้างอนาคตบุตรหลานคนที่เราส่งเสียทำให้มีลักษณะได้มาแล้วก็จ่ายไปค่ะ แต่การเงินก็จะคล่องตัวขึ้นค่ะ สำหรับในข้อต่อมานะคะ เป็นช่วงที่ยิ่งแก้ปัญหาหรือว่าเจอเรื่องยาก มันก็จะก่อเกิดความสามารถบารมีเกิดขึ้นกับชาวกรกฎค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ ยังคงทับลัคนาค่ะ และเป็นดาวที่บีบบังคับให้ชาวกรกฎนี้นะคะ จะเข้าสู่สภาวะการแข่งขัน หรือว่าบีบให้ใช้ปัญญาใช้ความคิดอยู่เสมอค่ะชีวิตของชาวกรกฎจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความสามารถความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมักมีปัญหามาให้แก้ไขค่ะ อยู่ในแวดวงการเรียนการศึกษา ได้ประโยชน์จากความรู้ลึกซึ้งนะคะ หรือแม้แต่ว่าบีบบังคับให้เราจะต้องแข่งขันเชิงความสามารถอยู่บ่อยๆ บางท่านเป็นจังหวะการสอบนะคะ การงานมีการแข่งขันพิจารณาให้คะแนน หรือว่าการค้าก็แดงเดือด เรียกได้ว่าอยู่นิ่งไม่ค่อยได้ค่ะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอริและสุภะในดวงเดียวกัน สำหรับในช่วงครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสจะเริ่มโคจรถอยหลัง ทำให้จังหวะชีวิตของชาวกรกฎเป็นไปได้ที่บางทีก็จะนำเรื่องเก่ากลับมาทำใหม่ ย้อนกลับไปแก้ไขปัญหา บางอย่างทบทวนเรียกว่ามันเป็นจังหวะที่ชะลอตัวบ้าง แต่เมื่อแก้ไขผ่านพ้นนะคะ ก็จะกลับเข้าสู่ความเจริญก้าวหน้าได้เหมือนเดิมค่ะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสเริ่มที่จะถอยหลังผิดปกตินะคะ เป็นระยะที่ดาวมฤตยูโยกหลังแก่ลัคนาค่ะ ชาวกรกฎก็มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงปรับตัวเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งรอบตัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงความคิด ความเชื่อเก่าๆ เนื่องจากมีสิ่งที่มาทดแทน หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเรียนรู้สิ่งใหม่ จะเรียนก้าวหน้าอย่างรวดเร็วค่ะมีความกล้าหาญในเรื่องสติปัญญา เป็นพิเศษนะคะสำหรับในเรื่องต่อมานะคะ ชาวกรกฎมีดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในภพเรือนมรณะ แล้วก็สัมพันธ์กับภพเรือนการเงินนะคะ เพราะอยู่ตรงกันข้าม ดังนั้นช่วงนี้การเงินก้อนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้มาจากความหมายของดาวเสาร์และราหูตอนนี้นะคะ ก็คือเงินจำพวกมรดกค่ะ เงินประกันผลประโยชน์ที่เกิดจากการจบลงหรือว่าจบวาระต่อสัญญาต่างๆบางอย่างไปต่อไม่ได้นะคะ หรือว่ามีอันให้จบลง หรือค่าชดเชยก็เป็นไปได้สำหรับชาวกรกฎนี้ จะมีรับผลแปลกๆแบบนี้อย่างไร ก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทำให้อ่านในภพเรือนมรณะ ก็คือรายจ่าย ก็ทำให้แบกรับเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายครอบครัว รายจ่ายของครัวเรือน มาเกี่ยวข้องกับเงินงบประมาณใหญ่ๆ บางท่านนะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนเชิงการงานการค้าขาย ซึ่งเป็นไปได้เชิงบวกค่ะ ก็มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะหมายถึงความที่คู่กรณีที่ชาวกรกฎจะทำสัญญานิติกรรมใดๆ ก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะ ชาวกรกฎระยะนี้ก็จะมีดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนการงานนะคะ ดาวมฤตยูไปอยู่ในภพลาภผล ดังนั้นจะเป็นช่วงที่เรื่องงานนะคะ ถูกกระตุ้นด้วยดาวแปลกๆนะ ทำให้ชาวกรกฎนี้มักจะไปเกี่ยวข้องกับในเชิงของศาสนาได้ค่ะเช่นในระยะดังกล่าวนะคะ มีเหตุให้ไปร่วมงานมงคล งานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ หรือแม้แต่การงานของชาวกรกฎที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของจับต้องไม่ได้ เรื่องความรู้ เรื่องสิ่งที่ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ นอกจากนี้มันยังหมายถึงงานทางไกลด้วยค่ะ ไปกระตุ้นได้ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเร่งด่วนด้วยนะ เพราะว่าดาวพระเกตงานที่ได้นะคะมาแบบปรับปรับฉับพลัน ไม่ทันได้ตั้งตัวในขณะที่เดียวกันนั้นก็เล็ง ภพเรือนพันธุค่ะ บางท่านจึงมีเหตุเกี่ยวข้องกับในเรื่องของภารกิจกิจกรรมบ้านช่องครัวเรือนบ่อย บางทีก็เป็นเรื่องแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง โดยไม่คาดคิดค่ะหรือแม้แต่ในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะหมายถึงชาวกรกฎมีความสามารถพิเศษ โดดเด่นโดยเฉพาะงานวิจัยงานที่ปรึกษาเทคโนโลยีสิ่งลี้ลับ สัญชาตญาณความรู้สึกนะคะ ชาวกรกฎจึงหาเงินได้จากเรื่องแปลกๆ ดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในภพเรือนลาภะ ก็ไปเล็งกับ ดาว3ดวงในภพปุตตะค่ะชาวกรกฎก็จะมีโชคแปลกๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชนะคู่แข่งนะคะ บางอย่างนี้นะคะ ได้มาแบบงงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือแม้แต่รายได้รายรับบางอย่างที่แปลกพิสดารกว่าปกติค่ะ นอกจากนี้เป็นลักษณะของการได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่ๆด้วยนะคะ ชาวกรกฎจะได้ประโยชน์จากเรื่องราวกระแสนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใหม่นวัตกรรมอะไรที่มาไวไปไว การตัดสินใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว เรียกได้ว่าความโดดเด่นของชาวกรกฎในช่วงนี้ ชีวิตกำลังรับผลจากเรื่องที่พลิกผันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับงานที่จะต้องปรับตัวไวนะคะ หรือว่าช่วงนี้ลาภผลบางอย่างของชาวกรกฎนะคะ แต่ก็มักที่จะไม่ค่อยสม่ำเสมอ มีมาแบบเวลาไม่คาดคิดก็มีนะคะ หรืออยากให้มันมั่นคง มันก็จะกลับไม่มั่นคงนะคะ เกิดโชคแปลกๆ จากคนต่างวัยค่ะ เช่นคนอายุน้อย อยู่ในแวดวงเด็กเยาวชนในเชิงการงานนะคะ คนที่มีศักดิ์ต่ำกว่าชักนำ เรื่องของการงานความรู้นะคะ หรือแม้แต่โอกาสแปลกๆ มาสู่ชาวกรกฎค่ะเป็นความหมายในเรื่องของการคบหาใหม่ๆด้วยนะคะ ชีวิตในช่วงนี้เป็นได้ที่จะเกิดสังคมนะคะ คบหาในเชิงของความสนใจร่วมกันนะคะ หรือแม้แต่การพบรักนะคะ มีความสัมพันธ์แปลกใหม่ในชีวิตค่ะ หรือว่าชาวกรกฎนะคะ ก็มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้น เนื่องจากดาวไปสัมพันธ์กับภพเรือนความหมายเหล่านี้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะก็เป็นเรื่องราวที่ดาวเนี่ยมีความผันผวนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสถอยหลังนะคะ ดาวมฤตยูทำให้กลุ่มดาวในภพเรือนปุตตะก็มีความผันผวนในส่วนหนึ่งค่ะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นการ ผันแปรในเรื่องของชีวิตคู่ทรัพย์สินนะคะ ดาวที่ไปอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นจะไม่ได้อยู่กับที่นะคะ เรื่องการจบลงจบวาระนะคะ บางอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ก็จะต้องตัดสินใจจบลง ดังนั้นมันก็หมายถึงความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของการตัดสินใจเชิงการงาน ชีวิตได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นได้ที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวกรกฎนั่นเองค่ะเป็นเรื่องราวของการลงทุนนะคะ เนื่องจากว่าดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ และกลุ่มดาวทั้งเรื่องเงินเรื่องโชคลาภจะถูกสัมพันธ์กับดาวมฤตยู ดังนั้นความผันผวนสูงนะคะ บางจังหวะเนี่ยการลงทุนน้อยมาก แต่บางจังหวะก็มีเรื่องราวการเสียหายหรือว่าหวือหวาหรือจะ ใจกล้าบ้าบิ่นต้องระวังด้วยนะคะอิทธิพลของดาวจะทำให้ชาวกรกฎนะคะ เกิดความใจกล้าค่ะ หรือกล้าที่จะคิดกล้าทำบางอย่างให้มันเกิดขึ้นค่ะ จากเหตุผลนะคะ ปกติที่เรามีนะ ดังนั้นต้องหักห้ามใจของตนเองนะคะ อะไรที่ใช้หลักเกณฑ์หลักการเหตุผล และยึดถือเรื่องของความพอดีทางสายกลางนะ เพราะไม่งั้นก็จะมีแนวโน้มที่จะได้ลาภ และก็จะเก็บไว้ไม่อยู่เช่นเดียวกันค่ะและสุดท้ายก็คือเรื่องราวของสุขภาพชาวกรกฎค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล หรือแม้แต่ความรีบเร่งบางอย่าง ทำให้เกิดความกดดันเชิงภารกิจหน้าที่ ความรับผิดชอบนะคะ ดาวคู่ใหญ่อยู่ในภพเรือนมรณะ ดังนั้นมันเป็นความหมายโรคภัยไข้เจ็บของชาวกรกฎนะคะ ก็ระวังพวกโรคเรื้อรังนะคะ และก็สิ่งที่แอบซ่อนอยู่นะ ต้องใช้วิธีการตรวจรักษาแบบละเอียดถี่ถ้วน ชีวิตจะต้องรักษาความสมดุลนะคะ อะไรที่ตึงเครียดมากเกินไปอย่าลืมหาจังหวะผ่อนคลาย หรือให้ความสำคัญกับสุขภาพกายสุขภาพใจของตนเองมากกว่าเรื่องอื่นๆค่ะ เป็นช่วงที่ดาวผันผวนนะคะ สัมพันธ์กับทั้งในเรื่องของเงิน เรื่องลาภผล เรื่องการงานของชาวกรกฎ ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่จังหวะพลิกดีก็ดีค่ะ หรือว่าพลิกผันก็ได้เช่นกันนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังขอให้ร่ำรวยเฮงทุกท่าน มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ